โอ้หนูพูดเรื่องนี้ไปเยอะแล้วเนาะแล้วหนูก็คิดว่าไอ้ที่พูดไปอ่ะย้ำนะคะว่าพูดด้วยความด้วยความหวังดีแล้วเหมือนตอนหลังอาจารย์วอท่านก็เงียบไปแล้วนิ่งไปแล้วหนูว่าท่านน่าจะได้อะไรเยอะจากเรื่องนี้แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดแหละอย่างที่หนูย้ำเนาะบอกว่า ให้มองเห็นคนที่ คนที่อะไรอ่ะคนที่เตือนด้วยความหวังดีเหมือนกับบัณฑิตที่ชี้ขุมทรัพย์เถอะแบบที่พระพุทธเจ้าท่านว่าเพราะว่าหนูว่าไม่ได้มีความโกรธเคืองอะไรกับท่านแล้วก็ยังอยากเห็นท่านน่ะอยู่อยู่ในพระศาสนาอยู่แต่ว่าอยู่โดยความที่ไม่ไม่ต้องมีใครเอาท่านไปแสวงหาประโยชน์แบบนี้ ถ้าท่านบอกว่าท่านเป็นเหยื่อกับเรื่องนี้ใช่ไหมครับเป็นเหยื่อรู้เท่าไม่ทันอะไรแบบนี้ก็นั่นแหละท่านจะได้สำรวมระวังต่อไปไงคะครั้งหน้าท่านจะได้ไม่แบบไม่ไปไม่แบบถ้าไปให้ฆราวาสแบบตัดคำพูดตัดอะไรท่านเพื่อไปแสวงหาประโยชน์ ในทางในทางธุรกิจ หรือการลงทุน
แล้วทีนี้มันมีเรื่องของแคร์แครอทอันนี้มองยังไงพระ
เออ แย่มากไม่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 น่าเชื่อว่าจะมีแบบนี้นะคะหนู จะตำหนิแรกเลยหนูขอตำหนิพระก่อนเลยแล้วกันเพราะว่า ท่านก็น่าจะรู้ว่ามันไม่ได้นะเป็นพระแล้วท่านไปแบบ ไปแบบเอาเงินที่ญาติโยมเขามาทำบุญไปลงทุนแบบนี้แล้วไม่ใช่น้อยๆนะเห็นว่าต้องลงทุนถึงหนึ่งหนึ่งหมื่นเหรียญขั้นต่ำก็คือสามแสนกว่าบาทอย่างเงี้ยเอาเงินมาจากไหนอะพระสามแสนกว่าบาทแล้วการลงทุนไม่ว่าการเล่นหุ้นเล่นหวยมันเป็นกิจของสงฆ์ไปตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นเรื่องปกติไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ได้ไม่ได้หนูว่ามันน่าอับอาย ในความแล้วฆราวาสเขาไปเห็นข่าวนี้เขาจะรู้สึกยังไงโอ้ขนาดพระยังหวังรวยพระยังเล่นหุ้นพระยังโดนหลอกมันมันไม่ได้นะคะหนูว่า ไม่ หนูว่าพระเป็นแหล่งเงินทุนที่ดีที่สุด <laughs> ถ้าสำหรับหนูนะถ้าหนูเป็นนักลงทุนหนูก็จะรู้สึกว่าพระเงินเยอะอะปัจจัยเยอะน่าจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ได้แล้วอันนึงเขาอาจจะมองด้วยนะหนูอาจจะคิดผิดก็ได้พระไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการลงทุน แล้วพออาศัยความดูน่าเชื่อถือหน่อยเป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปพูดในมหาลัยสงฆ์อย่างเงี้ยพระอาจจะเชื่อได้ง่ายและยอมมาลงทุนเพราะพระมีเงินเป็นต้นทุนอยู่แล้วถ้ามาหากินกับชาวบ้านหนูว่ายากนะเงินสามแสนอย่างเงี้ยถ้าได้พระมาแล้วหนูว่าเดี๋ยวพระก็จะไปชักชวนชาวบ้านอีกอะไรอีกเขาอาจจะมองเห็นตรงนี้ ก็เลยแบบเคสเนี้ย ตกใจอยู่เหมือนกันตอนเห็นโอ้โหเป็นไปได้ยังไงพระมาลงทุน
ได้คุยกับได้คุยกับคุณอี้ไหมว่าคุณอี้บอกพระเยอะไหม
คุยในรายการเมื่อกี้ค่ะพระเป็นร้อยร้อยรูปเลยมูลค่าความเสียหายเป็นพันล้าน
แล้วส่วนใหญ่อยู่ภาคอีสาน
ใช่ภาคอีสานทั้งแถบเลย
แล้วก็เชื่อด็อกเตอร์เนาะเขาเป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรมาหว่าน
โปรไฟล์แล้วก็แบบไปเขาเขาใช้หัวข้อของการชักจูงพระเขาจะพูดเรื่องเอาการลงทุนกับธรรมะอะไรแบบนี้เออมามาแบบมาแบบล่อลวงทำให้พระรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มันไม่ผิดศีลผิดธรรมอะไรหรอกมันก็เป็นการลงทุนแบบสะอาดมีธรรมะมีหลักธรรมมาพิบาล <laughs> มีอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่พอแบบไปเข้าไปจริงๆก็คือด้วยความรู้เท่าไม่ทันแหละพระไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ก็โดนหลอกได้ง่ายไปเชื่อ
แล้วแล้วพระจะโลภไหมแบบนี้
โลภแน่นอนถ้าพระไม่โลภไม่ไปลงทุนหรอกท่านก็อยากได้เหมือนเขาพูดอย่างเงี้ยเออท่านท่านบวชมาตั้งนานแล้วท่านไม่ลงทุนเดี๋ยวท่านสึกไปอย่างเงี้ยถ้าไม่มีเงินมีทองท่านจะลำบาก พระหลายรูปก็อาจจะคิดอย่างนี้ว่าเอออนาคตฉันอาจจะไม่ได้อยู่ในผ้าเหลืองตลอดไปเหมือนอย่างที่หนูอยู่ใช่ไหมวันนึงอาจจะสึกเป็นฆราวาสเออฉะนั้นการที่มีคนฆราวาสเข้ามาชวนเราลงทุนเพื่อให้มีเงินก้อนหนึ่งตอนที่เราสึกออกไปมันดีกว่าเพราะว่ากำไรมันตั้ง หกเปอร์เซ็นต์ นู่นน่ะที่หนูดูว่าฝากโอ้โห เยอะกว่าธนาคารอีกนะฝากเงินหลักแสนได้กำไรหลักหมื่นอย่างเงี้ยใครจะไม่เอาไปฝากธนาคารไว้ดอกเบี้ยแค่หลักร้อย
เห็นบอกเป็นมีอ้างเบื้องสูงมีอะไรต่างๆมี
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ทราบเลยเขาอาจจะอ้างกล่าวใช่อาจจะอาจจะกล่าวอ้างด้วยอะไรแบบนี้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถืออาจจะมีนะคะหนูไม่มั่นใจ
มีมีกองทุน คิดว่ามีมีมากกว่า ร้อยไหม
น่าจะเยอะหนูว่าจะเยอะแล้วก็เริ่มเริ่มมีผู้เสียหายเริ่มรู้ตัวแล้วเพราะว่าเริ่มจะไปเบิกเงินถอนเงินกันไม่ได้เงินมันไม่รู้ว่าเงินหายไปแล้วอะ
อยากฝากเตือนไหมพระ
ค่ะ เราต้องเตือนพระเหรอเป็นเราอยู่ในยุคที่ฆราวาสต้องมาเตือนพระเหรอถ้าท่านต้องเตือนตัวเองอัตนาโจทยตานังถ้าพระปฏิบัติตามตามหลักพระธรรมวินัยและบวชเข้าไปโดยที่ไม่ได้คิดเรื่องที่ว่าเราจะต้องหวังร่ำหวังรวยอยากลงทุนอ่ะหนูว่าพระส่วนใหญ่หนูให้ความเป็นธรรมแล้วกันพระส่วนใหญ่เขาไม่ทำแบบนี้หรอกเพราะท่านรู้ว่ามันมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่กิจของเราและมันน่ารังเกียจถ้าฆราวาสเขารู้ว่าเรามีเงินเก็บเป็นหลายแสนแบบนี้แล้วเอามาเอาบางส่วนอาจจะไม่ได้เงินส่วนตัวด้วยอาจจะเป็นเงินวัดเงินอะไรแล้วเอาไปลงทุนแบบเนี้ยเอาหน้าไปไว้ไหนหนูว่าเออถ้าหนูเป็นพระหนูว่าอับอายเหมือนกันนะกลายเป็นว่าพระละโมบโลภมากกว่าชาวบ้านอีกแล้วจะไปสอนชาวบ้านได้ไงอ่ะสันตุถิปรมังทนังความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งเนี่ยต้องเปลี่ยนคำสอนใหม่แล้วแหละการลงทุนเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง
พี่แพรรี่ต่อไปนี้แบบจะแยกยังไงพระกับ
อืม
อาชญากรในทางสังคม
ยากเราก็ต้องดูเป็นรายๆบุคคลไปดูที่เจตนาและวัตถุประสงค์ก็แล้วกันดูที่พฤติกรรมดูพระดูที่อาจาระนะครับพระเจ้าบอกว่าศีลพึงรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกันพระดูนานๆเดี๋ยวก็รู้ลายก็ออกอย่างเคสที่มีปัญหาเราก็เห็นเห็นอยู่แถวอุดรแถวที่นึงอ่ะ ตอนแรกก็โปรไฟล์มาอย่างดีหลังๆเริ่มชวนคน ไปไป ไปหนักในเรื่องอบายมุขใบ้หวยบ้างอะไรบ้างพาคนไปทำพญานาคพญานาคอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดูไม่ยากหรอก
เท่าที่
แล้วก็เน้นแต่การบริจาคบริจาคอย่างเดียวเลยไม่ได้สอนธรรมะ
เท่าที่รู้พี่แพรรี่ก็รู้ว่าแบบมีพระ แสวงหาอะไรอย่างนี้
รู้รู้รู้ก็พยายามถ้าพอพอต้องแบบเราต้องรอจนมั่นใจว่าเออมันมีเคสแบบที่เราสามารถพูดได้แล้วเราก็ถึงออกมาพูดก็อยากจะเตือนเพราะถ้าเราลองไปเตือนตอนที่มันยังไม่มีปัญหาสิคนก็ด่าเราชาวพุทธเป็นแบบนี้ชาวบ้านหัวอ่อนมากพอเราแบบจะให้สติให้แง่คิดนะฝากไอ้ พูดเพื่อให้ระมัดระวังพระที่แบบอาจจะมาแสวงหาประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามาว่าเราอย่าไปว่าปามาสพระท่านก็ทำดีนะช่วยเหลือชาวบ้านใช่ช่วยเหลือสิบริจาคไปเท่าไหร่อ่ะบริจาคไปเป็นแสนอย่างเงี้ยช่วยเหลือหลักพันก็เรียกช่วยเหลือแล้วไม่ทันเขาหรอกพวกคุณน่ะไม่ทันเขาหรอก
ก็คือมียิ่งกว่าเรื่องของแชร์อะไร
มีเยอะแยะค่ะมีเยอะแยะ
อย่างสำนักพุทธนะคะควรจะเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงบ้าง
สำนักงานพุทธเขาก็จะทำงานได้ต่อเมื่อมีคนร้องเรียนเท่านั้นน่ะ ต้องรอให้สื่อทำงานก่อนรอให้มีคนเอาเรื่องนี้มาพูดก่อนเขาถึงทำงานได้ถ้าเขาถ้าไม่มีเคสร้องเรียนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันเขาก็บางทีเขาก็ไม่มีอำนาจหน้าที่ที่เขาจะเข้าไปดูแล
เราพอจะรู้วิธีวิธีการไหมเห็นบอกมันจัดเหมือน เป็นอบรมเหมือนเอาพระมานั่งรวมกันเยอะๆแล้วก็บรรยายอะไรเงี้ย
ถูกต้องก็คล้ายๆกับ เนี่ยที่เป็นข่าวนี่แหละเป็นจัดคอร์สสัมมนาแล้วก็ระดมทุนการพูดกล่อมเกลาเพื่อให้พระอยากจะลงทุนร่วมลงทุนแล้วก็หาเครือข่ายแบบเดียวกันเลยไม่งั้นเขาจะเรียกว่าแชร์แครอทเหรอ
สมัยพี่แพรรี่มีไหมฮะ
ไม่มีสมัยหนูไม่มีเลยเรื่องพระเล่นหุ้นเทรดหุ้นเนี่ยมันมาทีหลัง พระเล่นหวยมีมานานแล้วแต่เหมือนว่า มติคณะสงฆ์อ่ะมีแต่คำสั่งเรื่องพระห้ามเล่นหวยเพราะว่าในยุคก่อนมันไม่มีพระเล่นหุ้นไงเราไม่คิดว่าเรามาถึงจุดที่พระไม่เล่นหวยแล้วอ่ะ พระจนเล่นหวยพระรวยเล่นหุ้นอย่างนี้เหรอ <laughs> มันถึงพระเล่นหุ้นแล้วก็ไม่เป็นไรก็รู้แล้วก็รีบมีมติมีคำสั่งมาเพื่อแบบป้องกันปราบปรามซะตั้งแต่ต้นลมนะคะดิฉันแบบขออาราธนา คณะสงฆ์ช่วยแบบ ทำงานเรื่องนี้ให้มันทันท่วงทีด้วยพระหนุ่มเณรน้อยจะได้รู้ว่าเออมีมติมีคำสั่งแล้วจะได้ไม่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 ขัดขืนแล้วก็ไปลงทุนเอาเงินไปลงทุนไปอะไรกัน
พี่ไปเรียกว่าสสำนักสงฆ์เขาจะกระตุ้นยังไงกับเคสนี้บ้าง
ต้องมีคำสั่งค่ะก็ต้องเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมหมายถึงว่าถ้าเป็นระดับบนเลยก็เข้าที่ประชุมมหาเถรสมาคมแล้วให้มหาเถรสมาคมมีมติมีคำสั่งออกมาว่าห้ามพระ นำเงินไปไปลงทุนห้ามพระเทรดหุ้นถ้าใครถ้าพระรูปไหนแบบไม่ปฏิบัติตามมติคำสั่งเขาก็จะมีกฎมีระเบียบเป็นข้อๆไปหนูว่าถ้ามีมติมาก็ไม่มีพระรูปไหนกล้าหรอกยังจะกล้าอยู่เหรอ แต่มันเหมือนมันยังไม่มีคำสั่งที่มันชัดเจนไงพระหลายรูปก็อาจจะอาศัยอาศัยช่องว่างตรงนี้แหละว่ามันก็มันทำได้ก็ยังไม่มีคำสั่งจากเจ้าคณะผู้ปกครองมาห้ามปรามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ไปเรียกกับเคสเมื่อวานที่มีพระมายืน
พระเสาไฟ
เป็นยังไงบ้างคะเขาต้องการอะไรที่เขาออกมา
เขาไม่รู้นะแต่ว่า คือรู้จักกันตั้งแต่ตอนเป็นพระแล้วรูปนี้ท่านสำหรับหนูท่านเพี้ยนเพี้ยนอ่ะหมายถึงพฤติกรรมท่านอ่ะเพี้ยนเพี้ยนไม่มีพระพระปฏิบัติดีที่ไหนจะไปปีนจำวัดบนเสาไฟไปปฏิบัติธรรมบนเสาไฟล่ะตกมาเนี่ยหนูก็กลัวเนี่ยฝนตกแบบนี้มาปีนหน้าช่องสามไฟดูดก็เดือดร้อนอีกจะได้ตายเปล่าตายฟรีแล้วก็กิริยาการก็ไม่มีความสำรวมอะไรเลยเข้ามายืนทะเลาะกับพี่หัวหน้ารปภช่องสามยังไม่รู้เลยว่าเออมาโดยมารยาทการที่ท่านจะเข้ามาเดินเดินดุ่มๆเข้ามาขอพบคนนั้นคนนั้นมันทำไม่ได้อันนี้เป็นพระยังไม่รู้จากเรื่องพื้นฐานที่ฆราวาสเขาทำกันว่าเขาไม่ทำกันแบบนี้โดยมารยาทแล้วยิ่งเป็นพระอ่ะมันดูสำรวมตรงไหนอะแหวกผ้าเวิร์กผ้า อย่างเงี้ยมันไม่ได้นะเสขียวัตรต้องรู้แล้วคุณอยู่ในที่ชุมชนบ้านคุณต้องนุ่งห่มเป็นปริมณฑลมิดชิดไม่ใช่มาเวิร์กเวิร์กผ้าหรือแหวกเขาเรียกอะไรแหวกผ้าขึ้นอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันดูไม่สำรวมซึ่งท่านก็เป็นแบบนี้มานานแล้วแหละเข้าใจ
พี่วลี่อยากฝากถึงคนที่แบบยังศรัทธายังเชื่อ เกี่ยวกับพระที่แบบทำอะไรอย่างนี้
ก็ตื่นกันสักทีเถอะอาจารย์ก็ตื่นเบียร์อาจารย์ตื่นเบียร์ที่ว่าไม่ใช่นะคะตื่นเบียร์นี่เดี๋ยวจะเมาอาจารย์ตื่นธรรมอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมท่านก็เตือนแล้วอะไรแล้วถ้าตัดเรื่องคำหยาบคำอะไรไปฟังฟังที่อาจารย์เบียร์ท่านเตือนในฐานะคนพุทธด้วยกันกัลยาณมิตรด้วยกันก็ตื่นรู้สักทีเถอะถ้าไม่ชอบคนตื่นธรรมก็ตื่นรู้ด้วยตัวเองกันสักทีเถอะเอาส่วนที่เขาเตือนแล้วคิดว่าเออมันเป็นความจริงอย่างเงี้ยไป ไปตื่นรู้กันทันทีแล้วก็จะได้ไม่หลงศรัทธาพระง่ายๆพระแบบที่ประเภทที่มันไม่ดีอ่ะที่ยังใบ้หวยเขียนยันเขียนเลขเจิมโฉนดมันยังมีอยู่ก็เพราะมันมีชาวบ้านที่ยังมองพระ ไม่ใช่พระอยู่อ่ะมองพระเป็นที่อะไรที่ตัวเองจะไปเอาไปไปทำพิธีไปขอโชคขอลาภอยู่ถ้าเรามองพระเป็นพระพระมีหน้าที่แค่สอนธรรมไปหาพระเพื่ออยากฟังธรรมพระก็จะไม่มีช่องทำสิ่งที่มันไม่เหมาะสมแบบนี้เราก็ต้องฝากคนพุทธว่าอย่าไปสนับสนุนให้พระทำสิ่งที่มันไม่เหมาะสมแค่นั้นค่ะ
ต้องปฏิรูปพระสงฆ์ยังไงคะ
โอ้ใครปฏิรูปอ่ะ จะให้ใครปฏิรูปอ่ะก็ต้องคณะสงฆ์ปฏิรูปด้วยกันเองคณะสงฆ์ก็ต้องตื่นตัวเองอย่างที่
เอาแพรรี่เข้าไปร่วมปฏิรูปได้ไหม
โอ้หนูไม่ไปหรอกแต่แค่นี้เขาก็เกลียดขี้หน้าแล้วหนูไม่ไปทำให้หน่วยงาน เรามีหน่วยงานมีองค์กรพุทธที่กินเงินภาษีอยู่นะคะมีสำนักงานพุทธมีมหาเถรสมาคมให้ท่านเหล่านั้นท่านทำดีกว่าเพราะมันเป็นหน้าที่ของท่านโดยตรงหนูทำหน้าที่ในฐานะพุทธบริษัทแล้วกันในการที่จะท้วงติงวิพากษ์วิจารณ์พอแต่หนูไม่มีหน้าที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวตรงนั้นให้คนที่มีหน้าที่โดยตรงเขาทำดีกว่า
กลับมาประเด็นอาจารย์วออาจารย์วอยังไม่กลับจากญี่ปุ่น
ก็เขาจะกลับได้ไงเขาจำพรรษาอยู่
ค่ะ คือมันมีภาพว่าเขาเซลฟี่กับหิมะอันนี้พี่แพรรี่มองยังไงคะ
ยังไม่ออกพรรษา
สำหรับหนูอ่ะเออหนูไปโพสต์อันนี้เนาะคนก็ว่าโอ๊ยทำไมต้องไปหาเรื่องว่าเขาเล็กๆน้อยๆหนูไม่ได้ว่าหนูก็บอกว่าการที่พระไปทำภาพแบบนั้นเพราะว่ามันเคยมีเคสพระที่ไปเที่ยวญี่ปุ่น จำได้ไหมมีเคสพระไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็เนี่ยไปถ่ายรูปเซลฟี่เหมือนไปท่องเที่ยวอ่ะเหมือนไปท่องเที่ยวไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมแล้วสุดท้ายก็คณะสงฆ์ก็มีคำสั่งให้ท่านลาสิกขาไปเคสหนึ่งใช่ไหมหนูก็อยากอาจารย์วอเป็นพระมหาเถระเนาะถือว่าเป็นพระมหาเถระก็ไม่อยากให้อาจารย์วอไปตั้ง ค่านิยมแบบนี้ว่าเออเวลาเราจะสอนธรรมเราจะต้องไปอยู่ในที่ที่มันดูแบบ มันดูฟินน่ะไปนั่งท่ามกลางหิมะซึ่งมันไม่จำเป็นเพราะว่าจริงๆไปแบบนั้นมันได้อะไรมันก็ได้รูปได้ภาพอะไรอะไรแค่นั้นแหละแต่ว่ามันจะเป็น เป็นอะไรอ่ะเป็นอาถาสาระในการปฏิบัติธรรมหรือเปล่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก มันหนาวขนาดนั้นใครไปนั่งปฏิบัติธรรมได้หนูก็พูดอย่างนี้จะได้แบบเออพระหนุ่มเณรน้อยก็จะได้ไม่เอาอย่างบ้างไม่ได้อยากไปแบบเออต้องไปถึงที่ไปทัวร์ญี่ปุ่นไปนั่งท่ามกลางหิมะเพื่อให้มีภาพมีอะไรแค่นั้นแค่ตั้งคำถามเฉยๆค่ะไม่ได้มีไม่มีปัญหามันไม่ได้เรื่องเสียหายอะไรมากมาย
เกี่ยวกับกรณีไร่เชิญตะวันที่มีการบุกรุกพื้นที่ป่าอะไรนี้พี่แพรรี่มองยังไงคะ
ค่ะ ก็ต้องให้ใครอะใครเขามีหน้าที่ไปดูแลเขาเห็นเขาเขาส่งเรื่องไปที่สำนักงานพุทธแล้วนี่คะสำนักงานพุทธก็ต้องตรวจสอบเรื่องทุกเรื่องเลยไอ้เรื่องที่ท่านออกมาพูดเรื่องดิไอคอนก็เหมือนกันก็ตอนนี้คือรอแค่ท่านจำพรรษาเสร็จท่านอาจจะต้องรอรับกฐินก่อนแล้วท่านกลับมาท่านก็คงเตรียมที่จะชี้แจงแล้วแหละมันหนีไม่พ้นหรอกค่ะหมายถึงว่าหนีไม่ได้หรอกเรื่องนี้ยังไงท่านก็ชี้แจงแต่ท่านจะชี้แจงมากน้อยแค่ไหนในประเด็นไหนหนูว่าต้องรอฟังท่านรอฟังท่านแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับท่าน
บางคนอาจจะบอกว่าในภาวะแบบนั้นไปดิไอคอนก็อาจจะมีคำพูดที่เอออาจจะอวยบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมคะ
ที่ที่ท่านไป เทศอะไร
ก็ไม่แปลกก็บอกบอกแล้วไงไปรับกิจนิมนต์ไม่แปลกหรอกไปฉันไปอะไรไม่แปลกแต่คำเทศคำสอนอะไรที่มันมีการลักษณะการพูดแบบมันเกินธรรมไปอ่ะ มันไม่ใช่การเชียร์ธรรมแต่มันไปเชียร์คนแล้วมันดันไปเชียร์คนที่ตอนหลังอ่ะมันเป็นคนที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นคนที่ เป็นคนที่ทำให้ชาวบ้านหมดเงินหมดทองจากการที่ไปลงทุนบางเคสถึงกับขนาดแบบจะคิดสั้นก็มีเห็นไหมหนูดูเคสล่าสุดอ่ะเขาก็จะคิดสั้นเหมือนกันนะเขาก็หมดเงินไปหลายสิบล้านแล้วก็มีเคสที่คิดสั้นไปแล้วก็มีแบบนี้อยากหนูอยากให้พระเป็นเป็นตัวแทนในทางธรรมที่จะเตือนสติคนไม่ใช่ไปพูดอะไรในลักษณะของการส่งเสริมเพื่อให้คนรู้สึกว่าการแบบการได้เงินได้ทองมาง่ายๆรวดเร็วมันทำได้การไปลงทุนฝากความหวังไว้กับคนอื่นที่เขาจะหาเงินหาทองให้เรามันทำไม่ได้พระต้องเป็นตัวแทนของสติปัญญา ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับการพลาดได้หนูเคสอาจารย์วอนหนูแค่รู้สึกว่าเออท่านพลาดในส่วนนี้ก็ยอมรับไปเถอะ บัณฑิตเอ้ย สี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งท่าน
เพราะเราก็เคยบอกว่าพระไม่ได้รู้เรื่องธุรกิจไม่รู้เรื่องเทรดอะไรเงี้ยนะ
ไม่ได้รู้ทุกอย่างไม่มีใช่ไม่มีทางหรอกพระจะไปรู้ทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้ก็แค่นั้นเองท่านก็แค่เคสนี้ท่านรับผิดชอบก็ก็จบแล้วก็ท่านก็จะได้สำรวมระวังต่อไปที่ท่านจะไม่มีการเทศในลักษณะที่มันจะหมิ่นเหม่แบบนี้อีกแค่นั้นค่ะมันก็เป็นประโยชน์ใช่ไหมฮะต่อไปเราก็จะเห็นคนอย่างท่านววชิรเมธีเวลาเทศอะไรก็จะเตือนคนละไม่ไปไม่ไปอวยบริษัทไม่ไปอะไรแล้วก็จะเตือนคนอย่างเดียวว่าให้ทำมาหากินสุจริตเชื่อมั่นในหยาดเหงื่อแรงกายของตัวเองแทนที่จะไปเชื่อคนที่มีโปรไฟล์ดีๆร่ำรวยแล้วเขาไปลงทุนอย่างนี้
พี่แพรรี่แล้วที่เขาออกมาพูดถึงพี่หนุ่มว่าเป็นสารเตี้ยเนี่ยแล้วคนก็บอกว่าไปเข้าข้างดิไอคอน
อันนี้เขาหนูว่าอาจจะเป็นประเด็นส่วนตัวอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับดิไอคอนหรอกเพราะว่าพี่หนุ่มมีการเชิญแขกรับเชิญมาไงในรายการแล้วแขกรับเชิญก็ไปพูดพาดพิงท่านท่านก็รู้สึกเหมือนว่าไม่แฟร์กับท่านปล่อยให้แขกรับเชิญอ่ะพูดอะไรแบบพาดพิงท่านหลายเรื่องเรื่องตาลปัตรเรื่องอะไรไม่เป็นธรรมท่านก็เลย ตอบโต้แต่วิธีการตอบโต้ของพระแบบนั้นมันทำไม่ได้ก็คือถ้าท่านจะตอบโต้คือท่านต้องชี้แจงในส่วนที่ไม่เป็นธรรมกับท่านแค่นั้นพอแต่เหมือนว่าท่านไม่ได้แค่ชี้แจงท่านมีการแซะแบบที่ท่านเคยพูดอ่ะพูดถึงดิไอคอนท่านก็บอกว่าท่านแซะประชดประชันพูดถึงพี่หนุ่มท่านก็ใช้วิธีการเดิมอีก เหมือนเดิมก็คือแซะประชดประชันและหลายๆคำมันหนักเกินไปไปว่าเขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องส่งคนไม่ผิดเข้าเข้าคุกอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามัน ท่านพูดยังไงก็มีแต่เสียกับเสียหนูพูดแค่นี้ก็แล้วกันมันไม่เหมาะ